ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาสอนทำตัวแซนด์วิชบาร์บีคิวไก่ ฉ่ำซอสกันนะคะ เริ่มแรกเราใช้อกไก่นะคะ อันนี้อกไก่นะคะหนึ่งชิ้นค่ะ หมักกับตัวมอนทรีออล ตัวนี้นะคะมอนทรีออลสเต็ก หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ คลุกตัวมอนทรีออลสเต็กให้ทั่วชิ้นอกไก่เลยนะคะ เราก็เวลาเราคลุกเราก็กดกดตัวบาร์บีคิวเรานิดนึงเนื่องจากพอเราคลุกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำตัวอกไก่เนี้ยไปต้มค่ะ พอเราคลุกตัวบาร์บีคิวเสร็จแล้ว ก็ นำเนื้ออกไก่ลงต้ม น้ำที่เราจะใส่เราใส่แค่พอท่วมตัวชิ้นไก่นะคะ นำไปต้มจนเนื้อไก่สุกค่ะ อันนี้เราใส่ลงไปเลยนะคะ พอน้องๆใส่ลงไปแล้วไม่ต้องคนนะคะ รอให้น้ำเดือด แล้วก็ด้านข้างล่างที่ใส่ลงไปอ่ะให้สุกก่อนแล้วค่อยกลับอีกด้านหนึ่งค่ะ แล้วก็ต้มต่อไปจนสุกทั้งสองด้านค่ะ ค่ะ เมื่อเนื้อไก่สุกแล้วนะคะ เราก็ตักเนื้อไก่ขึ้นมา ใส่ไว้ในภาชนะนะคะ เราก็อาจจะรอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็ทำการขูดเนื้อไก่ค่ะ ด้วยส้อมแบบนี้ ยีเนื้อไก่ให้ออกมาเป็นเส้นเล็กๆนะคะ ทำจน หมด ให้เนื้อไก่ออกมาเป็นเส้นเล็กๆค่ะ วันนี้เราไก่ที่เราขูดเสร็จแล้วนะคะ อันนี้คือเนื้อไก่ ส่วนอกนะคะ หนึ่งชิ้น จะออกมาได้ประมาณเท่านี้ หลังจากนั้นเรามาเตรียมผัดค่ะ เราก็เปิดไฟไปที่ไฟกลางนะคะ นำเนื้อไก่ลงไปผัด คลุกกับซอส บาร์บีคิว chili pepper ค่ะ ค่ะ อันนี้เราก็เปิดไฟกลางพอนะคะ แล้วเราก็ใส่ซอสบาร์บีคิว chili pepper ค่ะ ทั้งหมด หกช้อนโต๊ะค่ะ หอม ห้า หก อันนี้เราเราก็ผัดตัวซอสแล้วก็เนื้อไก่ให้เข้ากันนะคะ อย่าใช้ไฟแรงนะคะ ถ้าเราใช้ไฟแรงในการผัดทุกอย่างจะไหม้ค่ะ เราผัด ให้ตัวน้ำมัน ระเหยไปเล็กน้อยพอนะคะ แล้วก็ พอเนี่ยพอเราเริ่มผัดเห็นไหมคะตอนนี้ตรงนี้มันยังมีน้ำอยู่นิดนึง เราก็เร่งไฟนิดนึงให้ตัวซอสมันแห้งแห้งซึมเข้าเนื้อไก่นะคะ อันนี้คือซอสเริ่มแห้งแล้วนะคะพอเมื่อซอสเริ่มแห้งเราก็ปิดไฟแล้วก็นำไก่ตรงนี้พักไว้แล้วเดี๋ยวเรามาดูวิธีประกอบกันค่ะ วิธีประกอบแซนด์วิชนะคะเราก็นำขนมปังค่ะอันนี้คือขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ เอาเข้าไปอบในหม้อทอดอบลมร้อนของเราใช้ไฟหนึ่งร้อยหกสิบนะคะอบไปที่ห้านาทีค่ะรอให้ขนมปังกรอบเล็กน้อยค่ะ ที่เช็คนะคะว่าขนมปังเราได้อย่างเราก็กดตัวขนมปังเราจะรู้สึกว่าหน้ามันกรอบเล็กน้อยละอันนี้เราก็เอาออกมาได้เลยแล้วก็มาทาเนย เนยที่เราใช้เราใช้เป็นออคิดรสเค็มนะคะตัวสีทองห่อที่มันเป็นสีทองนะคะเวลาเราทาตัวขนมปังเราก็ ทาให้ทั่วทั้งแผ่นเราเน้นนะคะว่าตรงขอบเนี่ยจะต้องให้โดนเนยด้วยนะคะเพราะว่าส่วนมากน้องๆอ่ะเวลาทาเนยเนี่ยจะโดนแต่ตรงกลางตรงขอบจะไม่ค่อยโดนเนย ที่ต้องทาเนยตรงขอบให้ให้ด้วยนะคะเพราะว่าเนื่องจากขอบอ่ะมันหนากว่ามันมีความแข็งกว่าอันนี้พอทาเสร็จแล้วเราก็เอาเข้าไปอบอีกอีกครั้งนะคะ อบให้ตัวเนยละลายแล้วก็ขนมปังกรอบค่ะ ค่ะอันนี้ อันนี้คือเนยที่ละลายแล้วก็ขนมปังเริ่มกรอบแล้วนะคะเราก็นำออกมาค่ะ พอนำออกมาน้องหั่นเลยนะคะ หั่นให้เป็นสี่ชิ้นแบบนี้ค่ะ หลังจากหั่นเสร็จแล้วเราก็ทาตัวซอสบาร์บีคิวตัวนี้นะคะ chili pepper ชิ้นละหนึ่งช้อนชาค่ะ เวลาเราบีบซอสใส่ช้อนชานะคะเราบีบแค่พอประมาณนะคะถ้าเราบีบพูนมันก็จะล้นตัวชิ้นขนมปังนะคะหลังจากนั้นเราใส่ตัวไก่ฉ่ำของเรานะคะ นี่เราใส่ประมาณหนึ่งช้อนชาเหมือนกันค่ะต่อหนึ่งชิ้น แล้วก็โรยด้วยมอสซาเรลล่าชีสค่ะ อ่าอันนี้ ทำจนครบทั้งสี่แผ่นนะคะแล้วนำเข้าเตาอบค่ะเราทำแบบนี้นะคะจนครบสี่ชิ้นหลังจากนั้นเราเข้าเตาอบนะคะ ไปที่ไฟ ร้อยแปดสิบค่ะ ไปที่ไฟร้อยแปดสิบนะคะ แล้วก็ตั้งไว้ห้านาทีค่ะ เรารอจนชีสละลายนะคะ วิธีเช็คก็คือเปิดมาชีสละลาย แล้วก็เป็นสีเหลืองทองค่ะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือ ได้แล้ว แล้วเดี๋ยวพร้อมจะเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ วิธีเสิร์ฟให้ลูกค้านะคะ ค่ะ เวลาเราเสิร์ฟให้ลูกค้าเราก็นำไม้จิ้มฟันเสียบด้านบนนะคะ แล้วก็ใส่ถ้วยกระดาษแบบนี้ แล้วก็พร้อมเสิร์ฟให้ลูกค้าได้เลยค่ะ